สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งอีกคือเก่าครับพี่น้อง จะพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ขั่วหนูพี่น้อง ขั่วได้พี่น้อง คือผัดกะเพรานี่แหละพี่น้อง แต่บ่าวเก่งเรียกขั่วเนาะพี่น้อง แกงอ่อมกะเบือแล้วพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาขั่วหนูได้พี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เครื่องแกงเฮาตำเองครับ นี่ครับหนูที่เฮาหามาได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรากับใบบักกูดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเก่งขอทำการแสดงสักครู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่งกลับจากนานำ ก็บ่ได้เข้าครัวนานแล้วพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ติดตามมาเลยครับ กับข้าวเฮาแล้วแล้วครับ นี่พี่น้อง ย่างหนูได้พี่น้อง นี่บ่ได้เผาหนูได้ ย่างหนู เหลืองๆ เลยครับ อันนี้จะเป็นขั่วหนูพี่น้อง ย่างหนูกับขั่วหนูมื้อนี้ มื้อนี้มีแต่เมนูหนูพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยครับ ได้ผักหลังบ้านเฮานี่ละมาพี่น้อง นี่ผักชีลาว ผักกาดขาว แล้วก็ผักชี เอามาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ตอนกินบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง หิวข้าวแฮงพี่น้อง คลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเก่งนำเนี่ย คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ